ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทย
ค่ะ
มี
หิ่งห้อยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหิ่งห้อยไปดูหิ่งห้อยกันดีกว่า
เมื่อกี้พาไปดูหอยทากเป็นพันๆตัวไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นพันๆตัวเหมือนกันนะคะ
หลายคนอาจจะดูแบบ อะไรกันไปบ้าง
ดูแล้วมันแบบเสียวๆใช่ไหม
แต่บรรยากาศต่อไปนี้นะครับรับรองว่าโรแมนติกแน่นอนครับ
จริงเหรอ
นะครับไปชมความสวยงามของหิ่งห้อยนะครับนับพันตัวนะครับส่งแสงเรืองรองกลางทุ่งนาร้างนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ต้องบอกว่าไม่มีต้นลำพูอยู่ด้วยนะ
ตกลงที่ไหนเนี่ย
ก็จะไปดูที่จังหวัดพิจิตรครับ
ปกติมันต้องอัมพวา
แต่นี่อยู่ที่พิจิตรนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมีต้นลำพูด้วยหิ่งห้อยก็มานะครับแสงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นี่ ค่ะ
ในจอโทรทัศน์นี่นะครับไม่ใช่แสงไฟคริสต์มาสหรือแสงจากหลอดไฟต่างๆแต่เป็นแสงจากหิ่งห้อยนะครับที่จังหวัดพิจิตร ซึ่ง
ค่ะ
เมื่อมีชาวบ้านจำนวนมากเดินทางไปชมหิ่งห้อยนะครับที่บริเวณหลังบ้านของคุณนิกรวงโพนะครับ
ค่ะ
หมู่ 2 บ้านโฉงนะครับตำบลดงป่าคำเนี่ยที่จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งเป็นนาร้างที่ถูก น้ำท่วมขังนะครับก็มีต้นข้าวขึ้น
อืม
โดยมีพื้นที่ประมาณ3ไร่นะครับก็มีหิ่งห้อยจำนวนมากเลยไปบินอวดแสงไฟกันระยิบระยับนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่ามองเผินๆเนี่ยคล้ายกับดวงดาว
เขาบอก ไม่รู้เหมือนกันว่ามายังไงนะครับโดยเริ่มเห็นหิ่งห้อยเนี่ยประมาณไม่กี่ตัวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแต่
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นมากทั้งนี้เนี่ยหิ่งห้อยเป็นแมลงที่สามารถบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์และสมดุลของธรรมชาติได้นะครับโดยเฉพาะมีคุณสมบัติที่สามารถควบคุมศัตรูพืชตามหลักทาง ชีวภาพและเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรได้อีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งละกันนะคะสำหรับที่จังหวัดพิจิตรตอนนี้อากาศเย็นด้วยนะคะมาถึงช่วงนี่แหละเมืองไทยนะคะสัญญาไว้ว่าจะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นี่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์เชิงนิเวศจำนวนมากนะคะ
ครับ ครับ
มีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะสำหรับการนั่งเรือคายักแล้วก็ชมป่าชายเลนค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองค่ะ
ครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้เราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามขึ้นชื่อ ที่ใครหลายคนต้องไปเยือนสักครั้งในชีวิต ที่แห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทย แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เหมาะต่อการเรียนรู้และพักผ่อนค่ะ สำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวจะมีทั้งนั่งเรือคายัก ชมบรรยากาศสีเขียวท่ามกลางป่าชายเลน โดยมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานเป็นคนพายเรือและอธิบายถึงคุณประโยชน์ของป่าชายเลน สลับกับการได้ชมเทือกเขาหินปูน แท่งหินรูปร่างต่างๆที่แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะจินตนาการกันค่ะ ใช้เวลาพายเรือชมป่าชายเลนไม่นานนักก็ถึงสถานที่ต่อไป นั่นก็คือบริเวณสุสานหอย 240 ล้านปี สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยซากฟอสซิลของหอยนางรมจำนวนมากอยู่ตามโขดหิน ซึ่งยังคงอยู่ในสภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงสภาพของปะการังบางส่วนที่กลายเป็นเนื้อเดียวกับโขดหินไปแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะพาเดินลัดเลาะโขดหินขึ้นไปด้านบนของภูเขาหินปูน เพื่อขึ้นไปชมวิวเขาหินเทิน มองเห็นชายทะเลและเทือกเขา300ยอดได้แบบ 360 องศา รวมถึงได้เห็นลิงและค่างแว่นที่ปีนป่ายอยู่ตามต้นโกงกาง ถือเป็นเส้นทางสั้นๆที่สามารถหาความสุขได้อย่างง่ายดาย ลองไปเที่ยวกันดูสักครั้งค่ะ แล้วคุณจะหลงรักธรรมชาติกับอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์